ติดตามข่าวสารความเคลื่อนไหวทั้ง แปด อำเภอผ่านช่องทาง YouTube รอบรู้เมืองบึงกาฬบ้านเฮา ในช่วงข่าวสารบ้านเรานะครับมาติดตามข่าวสารกันในพื้นที่จังหวัดบึงกาฬของเรานะครับคุณผู้ฟังครับในช่วงนี้เรียกได้ว่าเรากำลังจะเข้าสู่ช่วงของการส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะครับในช่วงเทศกาลก่อนจะถึงช่วงเทศกาลปีใหม่แบบนี้นะครับสิ่งที่เกิดขึ้นตอนนี้ก็คือนะครับ อย่างทางภาคส่วนของเอกชนเองนะครับเขาก็มีการเร่งส่งออกนะครับสินค้านำเข้านะครับ มีการเร่งส่งออกเร่งนำเข้านะครับสินค้าชายแดนก่อนวันหยุดยาวช่วงปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ด้วยนะครับ โดยที่บริเวณพื้นที่ของด่านศุลกากรอำเภอเมืองบึงกาฬจังหวัดบึงกาฬผู้ประกอบการขนส่งภาคเอกชนในพื้นที่จังหวัดบึงกาฬนะครับต่างพาการเร่งนำสินค้าอุปโภคบริโภคขั้นพื้นฐานจำพวกอาหารแช่แข็งอาหารสำเร็จรูปเครื่องปรุงของใช้ในครัวเรือนเครื่องใช้ไฟฟ้าน้ำมันส่งออกไปยังเมืองปากซันแขวงบอลิคำไซสปป.ลาวนะครับเนื่องจากว่าจะมีช่วงของวันหยุดยาวติดต่อกันในช่วงเทศกาลวันปีใหม่หลายวันซึ่งทางสปป.ลาวเองเนี่ยก็หยุดงานในช่วงปีใหม่เช่นเดียวกันนะครับทำให้ผู้ประกอบการขนส่งของไทยแล้วก็นำเข้าของสปป.ลาวมีการเร่งขนส่งสินค้าผ่านด่านศุลกากรบึงกาฬเป็นจำนวนมากนะครับ ขณะที่บริเวณท่าเทียบเรือแพขนานยนต์ด่านศุลกากรบึงกาฬครับก็เนืองแน่นไปด้วยรถขบวนบรรทุกนะครับขบวนรถบรรทุกสินค้าเป็นจำนวนมากที่มีการรอคิวนะครับลงแพขนานยนต์เพื่อนำสินค้าไปส่งยังประเทศเพื่อนบ้านสปป.ลาวทำให้ในแต่ละวันในช่วงนี้เองนะครับมีรถสินค้ารอข้ามฝั่งชายแดนที่ด่านพรมแดนบึงกาฬมากกว่าช่วงปกติด้วยนะครับเพราะว่า หลังจากที่เข้าสู่ช่วงปีใหม่นะครับวันหยุดยาวเนี่ยนะครับทั้งสองประเทศก็เป็นวันหยุดเหมือนกันนะครับก็เลยต้องมีการเร่งนำเข้านะครับเร่งส่งออกนะในพื้นที่สองประเทศของเรานะครับบึงกาฬนะครับประเทศไทยแล้วก็แขวงบอลิคำไซสปป.ลาวนะครับ นี่ก็เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับในช่วงนี้นะฮะ ติดตามข่าวสารความเคลื่อนไหวทั้ง แปด อำเภอผ่านช่องทาง YouTube รอบรู้เมืองบึงกาฬบ้านเฮา